สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องแฟนเพจแม่ยายโต้งตลาดควายนะครับมื้อนี้เราอยู่ศาลเจ้าพ่อวังกรูดสตึก เล่นอยู่งานศาลเจ้าพ่อวังกรูดสตึกเป็นงานประจำปีทุกปีมาฮอดแล้วนะคะมื้อนี้แม่ยายโต้งก็แวะบ้านใกล้บ้านช่วงนี้ก็สิได้แวะบ้านดูอยู่เพราะใกล้บ้านวันที่หกก็สิเล่นอยู่เลาะบ้านอีกปทุมรัฐสิแวะบ้านมื้อนี้ฮอดงานแล้วมื้อนี้ก็ไปนอนเรือนนอนตื่นขึ้นก็มามาฮอดหน้างานแล้วไปหาดาราหาดารากัน <laughs> มานั่งพี่
ครับ
<laughs> มิตรภาพแมวหัวหาน <laughs> มื้อนี้เราอยู่ไส
มื้อนี้อยู่อำเภอสตึกครับ
แม่นมื้อนี้อยู่งานศาลเจ้าพ่อวังกูดอันนี้มันสิเป็นงานประจำปีซุปี
บ่ครับ
จัดซุปีหลายคืนแล้วก็มีหมอลำซุคืนแต่ว่าบ่สอดแจ้งจักปีดอกแต่ลางปีมีปีหนึ่งแจ้งอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยแจ้ง
มื้อนี้เกิดเหตุสุดวิสัย
<laughs> เกิดอีกแล้วติเออใครอยู่มาเกิดอยู่แถวบ้านเลาะบ้านอยู่
ครับ
น้องชมพู่พิงป่วยอีกแล้ว
เออ
<laughs> ขึ้นรถกลับคืนมาขึ้นรถบัสได้จักมื้อ
ขึ้นได้ประมาณสองมื้อ
ขึ้นสองมื้อแต่กี้บางหนึ่งห้ามไปเล่นอยู่เมื่อสิไปเล่นปราจีนก็น้องก็บ่สบายน้องก็งอแงบัดนี้เอาน้องไปหาหมอแล้วออกจากคลินิกมาแล้วบัดนี้มาขึ้นได้มื้อเดียวน้องก็งอแงอีกแนวเรา
วันละโรค
<laughs> วันละโลก <laughs> อย่าซะเว้าเออมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันหนึ่งมันไปซุมื้อสองมันเดินทางไกล
ครับ แม่นครับ
เออมันไปไปซุมื้อมันก็เดินทางไกลบัดนี้อั่นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะมันก็ก็เทิงรถมันก็ใช้งานซุปีซุปีซุปี
แม่นครับ
อันนี้จิบจิบนี่ธรรมดาเดะนี่
<chuckles>
<laughs>
ไคอยู่แม่โต้งบ่ได้ขึ้นนำ แม่โต้งเอารถมาเอง
อั่นช่วงนี้อั่นหนึ่งถึงหกนี่ว่ามันแล่นกายไปกายมาแล่นกายทางบ้านจั่งซี้แม่ก็สิเอารถไปซะก่อนแต่ว่าคันมันนอกเหนือจากมันไกลจั่งซี้ แม่ก็ไปขึ้นรถบัสนำหมู่คือเก่า เพราะว่าเอารถไปตลอดไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันแพงมาก
แม่นครับ
น้ำมันมันแพง มื้อนี้ก็แล่นกายร้อยเอ็ดวาปีมาหั้น แบบว่ากายบ้านก็นั่นอีกแล้ว
มาสนามครับ
อืม
ขี่ไก่มาสนามเลย
เห็นแต่ปากทางเข้าบ้านล่ะติ
ครับ
เออ วันที่สิบสี่เราก็สิได้มาอยู่ดอก
แม่นครับ
สิบสี่ก็อยู่บ้านศาลา แฮ่งแต่สิใกล้บ้านหัวฝาย บ้านเสือโก้กหัวฝายขึ้นมาอีก ข้อยไปนอนมันก็คัก เดือนหน้าก็เปิดเทอมติ
ครับ
เปิดวันที่
ประมาณสิบหกครับ
สิบหก โอ้ สิบหกพฤษภา โอเค ช่วงนี้ก็เดินสายไปซะก่อน เปิด
ร้อน
เปิดเทอมบัดนี้ก็ถ้าสมมุติว่าเปิดเทอมมื้อใดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เล่นอยู่ใกล้ใกล้จั่งซี้ก็ เออ ไปวงได้ตลอดสบายสบาย จ้า พอโอรสน้อยกลับมาขึ้นรถบัสได้มื้อเดียวน้องก็เป็นไข้อีกแล้วน้องร้อน <laughs> เมื่อคืนเพลงสองร้องเพลงหยังเกาะ
อิหยังเกาะครับ
เมื่อคืนเพลงสองร้องเพลงหยัง
จดหมายสามซองครับ
จดหมายสามซองม่วน เพลงนี้ก็ม่วน
เสียงทองเก็บมันออก
คุ้ม เพราะว่ามันก็ หนึ่ง เรา เรานอนเวลานอนเราบ่เต็มที่
ครับ
บัดนี้คันเราขึ้นไปเวที มันก็สิเป็นไปจั่งหนึ่ง มิฉะนั้นก็คือเราพยายามคุมเสียงเราเอา อย่าสะปล่อยมันออกไปเบิด คันปล่อยออกมันสิแป๊ดไปจั่งซี้จั่งซี้ มันสิแถมทองแถมหยังไป ทองเยาวราชใครได้ทองท้องถิ่นนี่ที่มัน <laughs> ใกล้เคียงล่ะ ก่อนลำก่อนใหม่ก็ม่วน
ครับ
อืม กลอนลำที่ อั่น จารย์สายฝนเขียนให้ก็ม่วน นั่นล่ะค่อยว่าไปจั่งซั้นล่ะ ว่าว่าว่า เราก็ว่าไปปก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  เราค่อยไปเก็บเอาคำสุดท้าย ว่าไปปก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  ค่อยไปเก็บเอาคำสุดท้าย
ครับ
ว่าไปเลย <laughs> ว่ามาอยู่หมอลำได้เดือนกว่ากว่าก็เริ่มเป็นบ่าวเป็นนั่นขึ้นแล้ว ตั้งโต๊ะอิหยัง อ้าว เชิญชวนพี่น้องมา มื้อแลงมาเด้อพี่น้องงานศาลเจ้าพ่อวังกรูด
มาเด้อครับงานศาลเจ้าพ่อวังกรูด
อำเภอสตึก
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> มีแต่หัววาย <laughs> เอาไปละพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ